เราไม่ได้อยู่ในโลก แต่โลกเนี้ยอยู่ในเรา แต่ก่อนครูก็ไม่เข้าใจนะ หมายความว่าไงวะ เฮ้ย ตอนหลังเข้าใจวะ โลกอยู่ในเรา หมายความว่าเราทำอะไร โลกนี้มันจะเต้นไปตามเรา เราคิดอะไร โลกนี้มันก็จะคิดไปตามเรา โลกในที่นี้คือสระโอ รอลิงกอไก่นะ โลกใบนี้ เนี่ย เราคิดแบบไหน โรคนั้นก็จะเป็นในแบบนั้น คุณไม่สังเกตดู คุณโฟกัสอะไร คุณทำอะไร มันก็จะมีแต่สิ่งนั้นห้อมล้อมคุณ คุณไม่ได้รู้ไปมากกว่าที่คุณต้องการจะรู้ ทุกวันนี้ในโลกเรามีเหตุการณ์เกิดขึ้นเป็นล้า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 นเหตุการณ์ เราไม่ได้ไปรับรู้ทุกเหตุการณ์นะ เรารับรู้เฉพาะสิ่งที่เราโฟกัส สิ่งที่เราจะเอา สิ่งที่เราทำ สิ่งที่เป็นจุดมุ่งหมายของชีวิตแค่นั้น สิ่งที่เราสนใจแค่นั้น ดังนั้นโลกมันจึงอยู่ในเรา เพราะเราเป็นคนสร้างโลก โลกจะเคลื่อนไหวไปตามที่เราเคลื่อนไหว ขอให้คุณตระหนักรู้ถึงตรงนี้เนาะ อยากให้โลกคุณเป็นยังไง ก็จงโฟกัสสนใจแต่เรื่องที่ต้องการที่มันเป็นเป้าประสงค์ของชีวิตที่ทำให้ชีวิตคุณมีความสุขสงบและเป็นอิสระ ครูขอให้คุณโชคดีเนาะ จากใจ Kruthanya ค่ะ